ตอนนี้ YinFinFood อยู่ที่ตลาดท่าเสด็จหนองคายแล้วจ้า วันนี้ อย่าพลาดนะคะ ทุกคนถ้ามาถึงท่าเสด็จแล้วตลาดอินโดจีนหนองคายนะ อย่าลืมแวะมากินน้ำส้มยายหมวยค่ะ เป็นร้านน้ำส้มคั้นสดโบราณในตำนานนะคะ ทุกคนนี่เลยอยู่ข้างหลังเรานี่เองจ้ะ แก้วละ 30 บาท แล้วก็มีเมนูน้ำมะนาวด้วยนะ ทำสดๆให้เราเลยขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ
ค่ะ
คุณยายทำให้เราสดๆเลยค่ะ เป็นน้ำส้มคั้นนะคะ มี ทุกๆอย่าง 30เหรอคะ
ใช่ค่ะ
น้ำมะนาวก็มีมะนาว 30
ชากาแฟก็มีลูก
ชากาแฟ
เครื่องคั้นแบบโบราณมากเลยครับ ไม่เคยเห็นแบบนี้เลย
นานเลยค่ะตั้งแต่ปี 45
โอ้ตั้งแต่ปี 45
กี่ปีเนี่ย
ปีนี้ 68 23 ปี
5 ปีก็50โอ้ขายมา 20 กว่าปีแล้วนะคะ ขายตรงนี้ตลอดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
รุ่น
ตลอด
บุกเบิกเลยนะนี่
เกลือน้ำตาล
ท่าเสด็จเลยนะ
ใส่
ไม่ใส่ครับผม
ช่วงนี้ส้มหวานอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
น้ำส้ม เดี๋ยวไม่เอาน้ำส้มมาลูกนะพ่อจะกินน้ำมะนาว เดี๋ยวพ่อจะเอาน้ำมะนาวกินเอาน้ำส้มพ่อกินน้ำมะนาวโอเค
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
ลืมแวะกินน้ำส้มร้านยายหมวยด้วยนะคะ เป็นน้ำส้มคั้น 100%แก้วละ 30 บาทถูกมาก โอ้เป็นที่คั้นโบราณด้วยนี่นี่โบราณไหมอย่างนี้
โบราณ
<laughs> คุณยายสวัสดีค่ะ
ส้มหนึ่งโบราณไม่ใช่ส้มหนึ่งมะนาวหนึ่งครับผม
อันนี้คุณยายหมวยแน่เลย
ใช่ค่ะ
<laughs> ขายมานานหรือยังคะ
ปี 45ลูก
ปี 45 กี่ปีแล้วคิดสิกดเครื่องคิดเลขสิ ทำสดๆให้เราเลยขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ คุณยายทำให้เราสดๆเลยค่ะ เป็นน้ำส้มคั้นนะคะ มี ทุกๆอย่าง 30เหรอคะ
ใช่ค่ะ
น้ำมะนาวก็มีมะนาว 30
ชากาแฟก็มีลูก
ชากาแฟ
เครื่องคั้นแบบโบราณมากเลยครับ ไม่เคยเห็นแบบนี้เลย
นานเลยค่ะตั้งแต่ปี 45
โอ้ตั้งแต่ปี 45
กี่ปีเนี่ย
ปีนี้ 68 23 ปี
5 ปีก็50โอ้ขายมา 20 กว่าปีแล้วนะคะ ขายตรงนี้ตลอดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
บ้าน รุ่น บุกเบิกเลยนะนี่บุกเบิกท่าเสด็จเลยนะนี่
ไม่ใส่ครับผม
ช่วงนี้ส้มหวานอยู่แล้ว
น้ำส้ม เดี๋ยวไม่เอาน้ำส้มมาลูกนะพ่อจะกินน้ำมะนาว เดี๋ยวพ่อจะเอาน้ำมะนาวกินเอาน้ำส้มพ่อกินน้ำมะนาวโอเค ได้แค่นี้ครับ
หนูอยากได้อะแม่เผื่อมันแค่20
นี่หยิบไปดูน้ำมะนาวอยู่เลย
อ๋อ อันนี้ก็ร้านคุณยายเหมือนกัน เป็นร้านกาแฟโบราณนะคะ ข้างหลัง
มะพร้าวแท้
ใช่
นี่ไงน้ำมะนาวโบราณมาดูเร็ว
อ๋ออันนี้โบราณ โอ้ไม่ใช่มะนาวโอ้มะนาวลูกเบ้อเริ่มเลย
ใช่
แม่
คั้นกันสดๆ
ช่วงมะนาวแพงก็ขาย30 บาทเหมือนกันเหรอคะ
30เหมือนกันค่ะ
อือหือ
จะใส่น้อยลง
คั้นกันสด
ในตำนานจริงๆเปิดขายมาตั้งแต่ปี
ตำนานจริงๆ
ๆใช
2545
่
45
นี่ใส่น้ำผึ้งด้วย แจ่มเลย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 สูตรรั่ว <laughs>
รั่วได้ยายไม่มีห่วงสูตรค่ะ
ไม่มีหวงสูตรค่ะไม่มีหวงสูตร ตามน้ำหนักมือผู้ชงอยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
ใส่เกลือนิดนึง
คงความเป็น original ของ มะนาวไว้นะคะ natural คือเราไม่ได้แบบว่าใส่ น้ำเชื่อมแบบครึ่งแก้วอะไรอย่างนี้แบบหวานๆนะเราจะกินแบบว่าให้มันมีรสชาติแบบเปรี้ยวสดชื่นเลย
ถึงน้ำผึ้งถึงมะนาวเลย
นี่
นี่สีดูสักก่อน
นะผมสแกนจ่ายนะครับตรงนี้นะครับสองแก้วเป็นเท่าไหร่ครับผม
60ค่ะ
ตัวนี้นี่เป็นเครื่อง
60
สมัยก่อนเหรอคะ แบบนี้แบบกดเนี่ย
ใช่ มันก็มีมาตั้งแต่ยายขายเลยล่ะ
ตั้งแต่ย้ายขายเลย
อ๋อหนูเพิ่งเคยเห็นนะนี่
3,500
3,500สมัยก่อนก็3,500โหถือว่าแพงนะนี่20 กว่าปี
แต่เขาบอกว่ามาจากไอ้
มาจากจีนหรือเปล่าครับ
อะไรลำปาง
อ๋อนี่ครับคุณยาย60 บาทขอบคุณครับ
อ๋อ เป็นเครื่
ใช่
องบีบ
บีบส้มอย่างเดียวนะ
ส้มคั้นส้ม
คั้นมะนาวก็ไม่ได้
มาจากเหนือเลยนะคะ ตั้งแต่สมัย20กว่าปีที่แล้วอะ3,500ถือว่าเป็นเครื่องมือหากินที่แพงอยู่นะเนี่ย
เพราะน้ำ ใช่
<laughs> เอ้ยดูดิ
3,500นานแล้วนั่น
บีบพรวดพรวดแป๊บเดียว น้ำส้มแบบออกมาเยอะ
มาจากไหนกันคะ
สดชื่นสดชื่น แล้วแบบว่าเดินร้อนๆจากข้างในนะออกมานะคะ ทุกคนเนี่ยแวะมาดื่มน้ำส้มคั้นน้ำมะนาว จี๊ดจ๊าดของคุณยายหมวยนะคะ ท้ายซอยนะทุกคนจ๋านี่เลยสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าเราเดินมาสุดซอยแล้ว เดี๋ยวให้ทุกคนนะอย่าลืมนะไปถ่ายที่แลนด์มาร์ค ริมแม่น้ำโขงนะคะ ทุกคนนี่ จะได้รู้ว่าเรามาถึงตลาดท่าเสด็จหนองคาย
มาจากไหนกันคะ
อุดรค่ะ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ YinFinFood บ๊ายบาย